เริ่มต้นกันที่ JUBILEE ครับ JUBILEE เนี่ยนะครับอย่างที่เราคงจะคาดเดากันได้เนาะนะครับในช่วงโควิดนะครับตอนที่ panic กันในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ยราคาหุ้น JUBILEE ครับจากต้นปีเนี่ยที่เทรดกันอยู่ในระดับ 18-19 บาทนะครับมี 20 บ้างในบางช่วงนะครับก็ลงมาตามแรง panic ครับลงไปอยู่ที่ระดับ 12 บาทกันเลยทีเดียวนะตอนนี้ก็ขยับปรับตัวกลับขึ้นมานะครับตามเขาเรียกว่าสภาวะตลาดของ SET Index นะตอนนี้ปิดอยู่ที่ 16.5 นะฮะ เรามาดู business model ครับสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่เคยรู้จัก JUBILEE หรือว่าไม่เคยเขาเรียกว่า ดู business model ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนครับ JUBILEE เนี่ยเขาเรียกว่า ก็ไปหาเขาเรียกว่าเพชรมาแล้วก็ติดต่อทางเขาเรียกว่าทีมดีไซน์นะครับมีการออกแบบนะครับก็คือทำการตลาดให้กับเพชรนั่นแหละนะถ้ามองว่าเพชรเป็นวัตถุดิบนะเป็น raw material นะครับ JUBILEE ก็จะเข้ามาปรุงแต่งนะครับมาขัดเกลานะครับแล้วก็จำหน่ายด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีช่องทางการจำหน่ายเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยนะครับตอนนี้มี 3 ช่องทางนะครับ1ก็คือเป็นช็อปเลยนะอย่างตรงสีลมนะก็จะมีช็อปใหญ่ของ JUBILEE อยู่เลยนะครับตรงแถวแถววัดแขกนะครับแล้วก็ เป็นแบบเคาน์เตอร์นะเป็น counter sales นะครับตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับรวมถึงตอนนี้มีช่องทางเป็นอีคอมเมิร์ซเนาะนะช่องทางออนไลน์นั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram หรือว่าเว็บไซต์เองนะก็จะมีช่องทางต่างๆนะครับซึ่งก็มีโปรโมชั่นมากมายในขณะนี้พูดถึงเว็บไซต์หรือช่องทางออนไลน์เนี่ยนะครับผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับเผื่อใครจะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับ JUBILEE นะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าแฟนเพจของ JUBILEE เองเลยนะครับก็เข้ามาได้เลย JUBILEE Diamond Thailand นะครับเข้ามาดูกันได้ก็เรียกว่าได้รับความนิยมกันพอสมควรเลยนะมีแฟนเพจอยู่ทั้งหมดเกือบ 300,000 คนนะ follower นะก็มาดูได้ว่ามีการ ดีไซน์ออกโปรโมชั่นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นต่างๆนะครับความเคลื่อนไหวเนาะนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับหรือว่าจะไปที่เว็บไซต์ของ JUBILEE เองเลยก็ได้นะครับ jubileediamond.co.th นะครับข้างในก็จะมีสินค้ามากมายนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆเห็นไหมครับที่ JUBILEE เนี่ยนำมานำเสนอนะครับให้กับหลายๆท่านที่เป็นลูกค้าหรือผู้ที่สนใจของ JUBILEE ต่างๆนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะหรือใครอาจจะเป็นแฟนคลับหรือสนใจหุ้นตัวนี้หรือไม่ได้สนใจไม่ได้เป็นแฟนคลับแต่อยากซื้อก็ลองสนับสนุน JUBILEE ได้นะฮะ ตอนนี้ครับ JUBILEE เนี่ยมีเรียกว่าเขาเรียกว่าจุดขายนะหรือว่าสาขาต่างๆเนี่ยทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยนะครับ130 สาขาภาคเหนือมี 16 แห่งนะครับภาคกลาง 27นะถ้าแบ่งเป็นกรุงเทพเนี่ยนะแต่โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยแยกออกมามี 49 นะครับภาคอีสานมี 17 แห่งนะครับแล้วก็ภาคใต้มี 22 แห่ง นะฮะ อย่างช่วงที่ผ่านมาครับตอนตรุษจีนเนี่ย JUBILEE ได้มีการออกคอลเลคชันใหม่ นะครับได้มีการออกคอลเลคชันใหม่เป็น Phosphorus Fortune นะได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องของรูปพัดนะก็นำมาเรื่องของ ประยุกต์ใช้เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะแล้วก็มี Sweet Sonata นะครับก็ออกมาในช่วงของวันวาเลนไทน์นะครับก็จะเห็นว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ยอย่างนี้เป็นรูปหัวใจ2ดวงใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องของ ความรักเนาะกลุ่มเป้าหมายก็คือคู่รักต่างๆนะที่จะซื้อของขวัญแทนใจให้กันในช่วงวันวาเลนไทน์นั่นเองนะเราดูตรงนี้ครับผลประกอบการในไตรมาส1ที่ออกมาก็จะเห็นว่า รายได้ของ JUBILE เนี่ยลดลงไปนะครับ year on year นะก็คือเทียบกับ quarter 1ในช่วงเดียวกันของปีแล้วก็คือปี 2019 นะฮะ เมื่อเทียบกันในปี 2020 เทียบปี 2019 นะครับปรากฏว่ารายได้จากการขายครับ net sale เนี่ยนะครับ ติดลบไป 5.5% นะลดลง 5.5% นะครับก็คิดเป็น 21.2 ล้านนะครับในขณะที่กำไรขั้นต้นครับติดลบไป3ลดลงไป 3% ลดไป 1.6% อยู่ที่ลดไป3ล้านแล้วก็กำไรสุทธิครับลดไป 14.8% หรือว่าลดลงไป 7.8 ล้านนั่นเองเนาะ JUBILE ก็อยู่ในตลาด MAI นะครับอยู่ในตลาด MAI เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของไซส์ของรายได้นะครับก็อาจจะไม่ได้ ใหญ่โตเมื่อเทียบกับโอสถสภาที่เป็น Big Cap อยู่ใน SET 50 นะฮะแต่ว่าเขาก็เก่งกาจนะเป็นหุ้น MAI ที่ได้รับการยอมรับนะเป็นบริษัทที่ MAI ที่รับการยอมรับจากนักลงทุนมาอย่างยาวนานนะครับเรามาดูเรื่องของ Same Store Sale ครับ Same Store Sale ของ JUBILE เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าภาพรวมเลยนะครับก็ติดลบไปประมาณสัก 10% นะติดลบประมาณสัก 10% แต่ที่ยอดขายสาขาใหม่นะครับ 4.79% เพิ่มขึ้นมานะฮะ ถ้าเกิดเรามาเทียบกันในรายละเอียดเพิ่มเติมนะเราก็จะเห็นว่าอย่างค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยก็ลดลงด้วยเหมือนกันนะลดลงไป 21.20% นะค่าใช้จ่ายในการบริหารลดไป 11.49% นะครับแต่ว่าตัวกำไรก่อนภาษีหรือ EBT เนี่ยนะครับก็ได้เรียกว่าลดลง 12.3% นะครับซึ่งกำไรสำหรับงวดเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันก็คือติดลบประมาณสัก 15% นะครับผลกระทบและการดำเนินงานนะมาจากสถานการณ์โควิดตรงนี้นะอย่างเป็นคำถามยอดฮิตเลยเนาะที่หลายๆคนก็จะต้องเป็นห่วงเป็นใยเนาะหุ้นที่เราเป็นแฟนคลับหรือว่าเราติดตามอยู่นะก็ต้องบอกว่า ผลกระทบเลยเนี่ยนะครับในช่วงมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ JUBILE เนี่ยมีการปิดไปถึง120สาขาก็คือเกือบหมดเลยนั่นแหละนะพนักงานขายเนี่ย280คนต้องหยุดงานนะรายได้จากการขายเนี่ยลดลงจากสาขาที่ปิดดำเนินการไปนะครับส่วนวิธีการที่ JUBILE เนี่ยหันเหมานะแล้วก็ใช้รับมือในช่วงสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยคืออันดับแรกเลยครับเพิ่มช่องทางนะครับทางด้านอีคอมเมิร์ซนะครับแล้วก็สาขาที่ยังเปิดอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายเนาะต่อรองนะครับลดค่าเช่านะครับต่อรองไม่ว่าจะเป็นค่าอินเทอร์เน็ตก็ต้องต่อรองนะครับค่าการตลาดต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงการบริหารจัดการเงินสดเนาะก็มีการเลื่อนการจ่ายเงินปันผลแล้วก็มีการเลื่อนนะครับระยะเวลาในการจ่ายหนี้ของเจ้าหนี้บางรายของ JUBILE นั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดเรามาดูตรงนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ JUBILE เนี่ยตอนนี้เน้นมากๆนะครับถ้าเราไปสังเกตดูตามโซเชียลนะช่องทางอีคอมเมิร์ซต่างๆ JUBILE เนี่ยเขียนว่าช่วงนี้ JUBILE เนี่ยอัดโปรหนักมากอันนี้เป็นตัวอย่างที่เอามาให้ดูนะครับโปรโมชั่นของ JUBILE เห็นไหมครับ Shock Price นะครับลดแรงทุก item กว่า900รายการนะอันนี้โปรโมชั่น4เดือน4อ่ะรูปนี้นะครับbuy one get one เลยทีเดียวนะครับโปรโมชั่นวันที่8พฤษภาลดเพิ่มอีก 3,000 นะครับเนี่ย8นะครับเนี่ยก็เป็นโปรโมชั่นต่างๆที่ JUBILE เนี่ยขนออกมาเลยนะครับต้องเรียกว่าเอามาใช้ในช่วงโควิด -19 ตอนนี้เลยนะฮะทีนี้มี Q&A ครับก็คือมีคำถามที่ส่งมานะถามผู้บริหาร ของ JUBILE เนาะทางคุณอันนะในช่องทางของ Opp Day เนาะผมก็สรุปมา3คำถามที่ตัวผมเองก็สนใจแล้วก็คิดว่าเป็น3คำถามที่น่าจะบอกสภาวะของ JUBILE ได้แต่จริงๆมีคำถามมากกว่านี้นะฮะแต่ก็มีคำถามที่ซ้ำบ้างหรือว่าผมอธิบายไปแล้วในตอนต้นบ้างนะครับคำถามแรกครับในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยนะครับ JUBILE เนี่ยเปิดได้กี่สาขาก็ต้องบอกว่ามาจากตัวเลขเมื่อกี้นะครับก็จะเห็นว่าปิด120ใช่ไหมครับจริงๆแล้วปิดมากกว่านั้นนะ JUBILE เนี่ย ก็มีการเปิดได้แค่3สาขาในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยเกือบ2เดือนนะครับแบ่งเป็นกทมเนี่ย2แล้วก็ที่จันทบุรีเนี่ยเปิดได้1สาขานะครับก็เรียกว่าแทบจะหายไปทั้งหมดแหละนะครับในส่วนของออฟไลน์เนาะนะครับแล้วก็มีคำถามว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับในช่วงเนี้ยนะต้นปีตั้งแต่เกิดวิกฤตเนี่ยยิ่งพุ่งเลยใช่ไหมครับราคาทองคำที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยนะครับกระทบกับ JUBILE หรือไม่นะครับทาง JUBILE เนี่ยตอบว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่กระทบเพราะว่าอะไรเพราะว่ารายการผลิตของ JUBILE เนี่ยนะครับมีการหยุดผลิตพอดีนะจากช่วงโควิด -19 นะครับแต่ถามว่ากระทบไหมคำตอบก็คือกระทบแต่ถามว่ากระทบแค่ไหนนะครับเขาไม่ได้ตอบตรงๆแต่เขาอธิบายอย่างนี้ว่าราคาทองเนี่ยนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่า JUBILE เนี่ยขายเครื่องประดับคือไม่ใช่แค่เพชรแล้วก็จะมีตัวเรือนอย่างแหวนเนี่ยมีเพชรใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวเรือนที่เป็นทองคำเกรดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะ JUBILE ก็บอกว่า แต่ว่าราคาทองเนี่ยนะครับต้นทุนของทองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-25% นอกนั้นก็จะเป็นพวกเพชรเป็นค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพชรจะเป็นต้นทุนที่เยอะที่สุดต่อสินค้า1ชิ้นอยู่แล้วนะครับของ JUBILE เอง คำถามที่3ครับผมบอกว่าช่วงล็อกดาวน์ใน Q2 เนี่ยนะครับที่กินเวลาเกือบ2เดือนเนี่ยเพราะว่าตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยนะครับมีการหยุดไปแล้วแต่ว่าล็อกดาวน์จริงๆเนี่ยก็คือจะกระทบมากๆในเฉพาะเดือนมีนาใช่ไหมฮะแต่ว่า Q2 เนี่ยอย่างที่เราทราบกันก็คือเมษานี่เต็มๆทั้งเดือนก็โดนกันเกือบทั้งประเทศนะครับพฤษภาก็เกือบเดือนอีกเหมือนกันนะครับก็เลยมีคำถามว่าในช่วง Q2 เนี่ยเกือบ2เดือนที่ล็อกดาวน์ไปเนี่ยนะครับ JUBILE เนี่ยมีรายได้ทางไหน นะครับทาง JUBILE เนี่ยตอบว่าก็คือเน้นนะครับเน้นมากๆเลยทางด้านของการขายออนไลน์แล้วก็เน้นไปทางโปรโมชั่นต่างๆนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่าก็อย่างน้อยก็ยังดีนะที่ JUBILE มีช่องทางตรงนี้พอดีนะครับก็เลยมาเขาเรียกว่าจัดจำหน่ายผ่านช่องทางทางนี้ได้แต่จริงๆถ้าเกิดพูดนอกเรื่องนิดหนึ่งก็คือ ผมก็ติดตามเพจการตลาดหรือว่า บริโภคข้อมูลทางด้านตัวเลขของผู้ใช้ หรือ user ทางด้านการตลาดอย่างเงี้ยในช่วง ช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด -19 เนาะไม่ว่าจะเป็นคำค้นคำ search ยอดสั่งซื้อนะครับตามแอปพลิเคชันต่างๆนะครับหรือว่าเป็นเพจ Facebook ต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเท่าที่สำรวจมานะครับก็ปรากฏว่ายอดทางด้านออนไลน์เนี่ยนะครับหลายๆเจ้าเนี่ยเติบโตขึ้นจริงๆนะหลายๆเจ้าแล้วเติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยนะฮะ ก็ซึ่งก็เป็นช่วงที่ เป็นกึ่งๆบังคับเนาะคือสถานการณ์เนี่ยกึ่งๆบีบบังคับก็คือหลายๆบริษัทเนี่ยนะครับที่อาจจะ มีเขาเรียกว่ามีช่องทางออนไลน์แต่ไม่ได้เน้น ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่หันมาเน้นช่องทางออนไลน์ได้อย่างเต็มตัวเพราะว่าออฟไลน์เนี่ยก็คือถูกสถานการณ์เนี่ยกึ่งๆบังคับให้ต้องเน้นทางออนไลน์ตรงนี้ซึ่งผมคิดว่าหลังจากนี้เราก็จะได้เห็นหลายๆบริษัทเนี่ยจะมีช่องทางทางออนไลน์เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่ว่าทางบริษัทไหนที่อาจจะคว้าโอกาสไว้ได้ก็จะเติบโตมาจากช่องทางนี้ได้เลยกลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางหลักของบริษัทนั้นๆไปได้เลยนะซึ่งผมก็เฝ้ารอนะครับว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ JUBILE จะมีทิศทางทางด้านออนไลน์เนี่ยนะครับเป็นอย่างไรน่าสนใจสำหรับผมนะผมค่อนข้างสนใจเรื่องออนไลน์ทางด้านนี้ นะครับนี่คือเรื่องราวของ JUBILE นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาฟังอยู่ณขณะนี้นะครับก็ต้องบอกว่าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะท่านใดที่อยู่ดูอยู่ณขณะนี้หรือว่าท่านใดที่มาฟังย้อนหลังนะครับก็ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆครับสามารถที่จะกดให้เราได้นะครับกดเข้าไปแล้วก็เลือกตรงเขียนโพสต์เนาะแล้วก็ตั้งค่าเป็นสาธารณะเลยครับแล้วก็กดแชร์ให้เราไปเลยนะก็ทางผมก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตนิดนึงตอนนี้ทุกท่านเลยที่ดูอยู่ณขณะนี้โดยเฉพาะท่านที่ ดูทางมือถือก็ตามนะครับเห็นปุ่ม3ปุ่มข้างบนไหมครับ ตรงวงกลมสีแดงเอามือ ขาวๆเรียวๆสวยๆของท่านกดไปเลยครับกดไปปุ๊บจะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาให้ท่านกดเปิดการแจ้งเตือนเนาะหรือว่า getting notification นะครับเปิดไว้เลยครับกดเปิดไว้เลยเวลาเพจผมไลฟ์ครับนะครับท่านจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Facebook นะครับทันทีนะครับอันนี้แนะนำเนาะช่องทางการติดต่อการติดตามไลฟ์ของเรานะครับโดยที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนแบบอัตโนมัติทันทีนะกดไปที่ปุ่ม3ปุ่มตรงนี้นะครับจุดๆๆนะครับ แล้วก็กดขึ้นมาจะมีหน้านี้นะเปิดรับการแจ้งเตือนวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับอ่ะกดไปเลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางเพจเรามีช่องทางใหม่เนาะนะครับก็เป็น YouTube Channel นะครับสำหรับท่านใดที่บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของ เข้าเพจไม่ได้เนาะเข้าแอป Facebook ไม่ได้จะเป็นปัญหาเขาเรียกว่าเกี่ยวกับนั่น เงื่อนไขทางเทคนิคบางอย่างแล้วกันนะครับก็สามารถที่จะไปฟังย้อนหลังนะครับฟังย้อนหลังอย่างตอนเนี้ยผมไลฟ์อยู่บนเพจใช่ไหมครับและเดี๋ยวพอจบปุ๊บเนี่ยผมก็จะเอาวิดีโอเนี่ยไปลงซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าผมไม่ลงคืนนี้ ดึกๆ ผมก็จะลงพรุ่งนี้วันจันทร์นะก็จะลงไป ซึ่งตอนนี้เราก็ลงไปหลายตอนแล้วลงประมาณ 6 7 8 คลิปแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับสามารถที่จะไปกด Subscribe ได้เลยนะครับท่านใดที่อาจจะแบบเข้า Facebook แล้วมีปัญหาหรือว่าไม่ได้ฟังสดนะครับก็สามารถที่จะฟังย้อนหลังได้นะครับหรือว่าบางทีอาจจะเข้า Facebook แล้วเขาเรียกว่าไม่เห็นเนาะไม่เห็นเพราะว่าอย่างที่ผมได้รับรายงานเนี่ยนะครับมักจะเกิดกับ iPad บางรุ่นหรือ iOS บางรุ่นนะครับก็สามารถที่จะไปฟังของเราย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube Channel เลย นะฮะ นี่อันนี้ก็เป็น Channel ของเราเนาะเพจเล่าเรื่องหุ้น by Oak นะครับชื่อเดียวกับ Facebook นะครับแต่ว่าศูนย์บัญชาการหลักของเราเนาะสำหรับท่านที่รู้จักเราผ่านทาง YouTube ครับศูนย์บัญชาการหลักของ Channel เราครับอยู่ที่เพจ Facebook นี้นะครับชื่อเพจเล่าเรื่องหุ้น by Oak นะชื่อเดียวกับ YouTube Channel แล้วก็หากท่านอยากจะสอบถามผมมีเรื่องอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนกันพูดคุยติชมนะครับถามคำถามบางอย่างนะบางท่านอาจจะไม่สะดวกแสดงตัวนะครับ ในตอนไลฟ์ในคอมเมนต์นะครับสามารถที่จะแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับอย่าลืมพิมพ์ a เนาะนะครับช่องที่แอดเพื่อนเนี่ยนะครับอย่าลืมมี a ด้วยนะ a แล้วก็ stock to นะครับก็สามารถที่จะพูดคุยกับเราได้นะครับเรามาต่อกันที่โอสถสภากันบ้างนะฮะโอสถสภากันบ้างคุณณัฐพันธ์น่ารักมากคุณณัฐพันธ์บอกว่ากดแล้วนะคุณส้มเช้งสวัสดีสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่กำลังดูอยู่ณขณะนี้นะครับอันไหนใครเป็นแฟนคลับ JUBILE พิมพ์1ใครเป็นแฟนคลับโอสถสภาพิมพ์2ครับพิมพ์มาเลยนะพิมพ์มาเลย นะครับอยากรู้ว่าแฟนคลับของแต่ละท่านของแต่ละบริษัทนั้นเนี่ยมากน้อยขนาดไหนต้องบอกว่าโอสถสภาเนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมค่อนข้างเป็นแฟนคลับเขาเนาะประทับใจนะโอสถสภาก็สร้างผลตอบแทนให้ผมอย่างพอสมควรเลยนะครับ ซึ่ง หลังจากช่วงวิกฤตนะครับช่วงวิกฤตเนี่ยนะครับโอสถสภาเนี่ยราคาหล่นเนาะนะครับก็ panic ไปตามแรงขายออกมานะครับลงไปถึง20กว่าบาทคือตอนนั้นน่ะอยู่ประมาณเกือบๆ50ละ46 48ไปเรียบร้อยแล้วนะตอนต้นปีนะครับแล้วก็หล่นลงมาถึง26บาทเลยทีเดียวก็เรียกว่าหล่นลงมาเกือบครึ่งเลยนะครับเกือบครึ่งเลยแล้วก็กลับมาอย่างรวดเร็วเนาะนะตามภาวะตลาดเลยตอนนี้โอสถสภาก็มีราคาอยู่ที่ 40.50 บาทนะครับ มาดูผลประกอบการกันเลยนะครับโอสถสภาเนี่ยนะครับรายได้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะต้องบอกว่าดูมาหลายบริษัทแล้วต้องบอกว่าโอสถสภาเนี่ย มีตัวเลขมีแนวโน้มที่มีอนาคตมากๆเลยค่อนข้างแปลกใจนะกับตัวเลขที่ประกาศออกมาก็คือ ตัวโอสถสภาเนี่ยคือผมรู้อยู่แล้วเขาเก่งนะครับรู้อยู่แล้วทราบมาโดยตลอดว่าเขาเป็นบริษัทที่มีความสามารถสูงมากนะครับก็มาเห็นตัวเลขนี้ก็ยิ่งแบบประทับใจเขาไปอีกเนาะโอสถสภาในไตรมาสนี้ครับ revenue หรือว่ายอดขายเนี่ยนะครับเติบโต 6% ครับกำไรขั้นต้นก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายบริหาร SG&A ก็เพิ่มขึ้นมาเช่นกันและ Net Profit ครับนะครับก็เติบโตขึ้นมานะครับจากกำไรครับ888ล้านบาทในไตรมาส1ปี 2019 ครับไตรมาส1ปี 2020 ครับผ่านไป1ปีกำไรเติบโตมา 4.2% ครับอยู่ที่926ล้านบาทนะครับ พอมาดูตรงนี้ครับ Cash Flow ก็ปรากฏว่า Cash Flow ของโอสถสภาเนี่ยนะครับก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับ ตัวสีเขียวทึบตรงนี้นะครับสีเขียวทึบตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น CFO นะก็ต้องบอกว่าโอสถสภายังคงทำ CFO ได้ในระดับที่ใกล้เคียงกับ Net Profit คือบางบริษัทเนี่ยจะมีกำไรเรียกว่ากำไรที่ไม่ใช่เงินสดอยู่เยอะพอนึกออกไหมครับบางบริษัทจะเป็นแบบนั้นคือบันทึกด้วยเกณฑ์สิทธิ์นะครับถามว่า ยกตัวอย่างเช่นอะไรถ้าเกิดใครพอจำได้หุ้นถ่านหินบรรลือโลกครับหุ้นเอิร์ธเนาะนะครับผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วหุ้นเอิร์ธเนี่ยนะครับไม่แปลกใจที่หุ้นเอิร์ธเนี่ยต้องล้มละลายแล้วก็ออกจากตลาดไปครับเพราะว่าเอิร์ธเนี่ยมีแต่กำไรครับแต่ว่าพอไปดู CFO เนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีเงินสดเข้ามาจริงนะครับถามว่าทำไมถึงมีกำไรได้คำตอบก็คือ มีเงื่อนไขบางอย่างนะเป็นโครงสร้างของงบกำไรขาดทุนครับที่บันทึกด้วยเกณฑ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เกณฑ์คงค้างนะทำให้เอิร์ธสามารถที่จะบันทึกได้นะแต่ถามว่าถ้าเกิดไปดู CFO หรือว่างบกระแสเงินสดก็จะเห็นว่ากำไรตรงนั้นเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนเป็นตัวเงินได้น้อยมากๆเลยนะคือแทบไม่มีเลยทำให้เอิร์ธเนี่ยสุดท้ายก็ต้องล้มละลายไป นะฮะ เรามาดูตรงนี้ครับผมสรุปมาอย่างนี้ครับรายได้จากการขายเนี่ยเติบโตอยู่ประมาณสัก 5% นะครับ year on year ซึ่งโตอยู่ในหลายๆธุรกิจเลยและที่โดดเด่นที่สุดก็คือ functional drink นะครับเติบโตถึง 26.2% นะครับโตมากๆเลยผมมาดูโหโตถึง 26% นะครับซึ่งในประเทศเนี่ยโต 4.6% นะครับ แล้วก็มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในเดือนมีนาเนี่ยนะครับก็ยังมีการเติบโตขึ้นมานะแต่ว่าส่วนฝั่งของใช้ส่วนบุคคลเนี่ยนะครับก็เติบโตแบบน้อยมากนะแต่ว่าเพราะฉะนั้นพระเอกของโอสถสภาเนี่ยก็ยังคงเป็น Functional Drink นะครับซึ่ง Functional Drink เนี่ยนะครับ ใน quarter เนี้ยนะครับก็หลายๆ Product เนี่ยนะครับทำเขาเรียกว่า Market Share สูงสุดเป็นประวัติการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซีวิตนั่นเองเนาะขวดวิตามินซีเนี่ยนะครับละลายน้ำเนี่ยนะครับของทางโอสถสภานั้นเนี่ยนะครับมีส่วนแบ่งการตลาดนะครับสูงมากก็คือ 54% นะครับก็คือขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งเลยนั่นเองนะครับในขณะที่กำไรขั้นต้นครับนะเพิ่มขึ้นมานะจากโครงการ Fit Fast Firm ด้วยนะครับถ้าใครเคยฟังที่ผมสรุปงบโอสถสภาไปเมื่อ ไตรมาสก่อนๆเนี่ยนะก็จะมีโปรเจกต์นี้แหละ Fit Fast Firm ซึ่งโอสถสภาเนี่ย เขาเรียกว่าเอามาช่วยกันในการที่จะสร้างการเติบโตคือทางด้านการขายการตลาดก็รุกตลาดอย่างหนัก ทางด้านการลดต้นทุนก็จริงจังในการที่จะทำกิจกรรมทางด้านนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเรื่องของเรียกว่าการลดต้นทุนทางด้านของน้ำตาลเนาะก็ต้องบอกว่าโอสถสภาเนี่ยเขามีการเล่าว่าในช่วงปี 2018-2019 เนี่ยนะครับต้นทุนของ น้ำตาลเนี่ยของเขาเนี่ยนะครับตอน100มิลลิลิตรเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 1 บาท 0.5 บาทนะแต่ว่าตอนนี้นะครับในช่วงปีนี้นะครับโอสถสภาเนี่ยจะทำให้ได้ถึง 0.1 บาทนะคือลดไป 5 เท่าเลยทีเดียวนะนี่ก็คือเป็นความตั้งใจที่โอสถสภาจะเขาเรียกว่า save cost ต่างๆเรามาดูกิจกรรมทางด้านการตลาดตรงนี้บ้างครับก็ต้องบอกว่า เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะครับ M150 ของโอสถสภาเนี่ยยังคงครองความเป็นอันดับ1ครับ Market Share อยู่ที่ 38.3% ครับในช่วงนี้ก็มีการ เรียกว่าโปรเจกต์แต้ม M เนาะนะครับก็มีการซื้อเครื่องดื่ม M150 ตรงนี้แล้วก็มีแต้มต่างๆเนาะมาแลกประกันชีวิตมีมาบริจาคสมทบทุนอะไรกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับแบรนด์โสมอินซัมนะครับของโอสถสภาเนี่ยนะครับก็มีการออกเรียกว่า โฆษณาตัวใหม่นะได้คุณบุ๋มปนัดดากับวงซุปเปอร์วาเลนไทน์เนาะนะหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยดีใช่ไหมครับชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบใช่ไหมฮะติดหูมากๆเลยนะครับนี่คือแบรนด์โสมอินซัมนะครับที่ คัดเลือกพรีเซนเตอร์ตรงนี้นะครับจับกระแสตรงนี้แล้วก็นำมาโปรโมทเป็นช่องทางการตลาด นะครับรวมถึงลิโพครับก็มีการเขาเรียกว่า ออกรุ่น Limited Edition เนาะเป็นลายดราก้อนบอลนะครับซึ่งแฟนคลับดราก้อนบอลก็อาจจะถูกใจสิ่งนี้นะฮะสำหรับลิโพนะลิโพก็เป็นแบรนด์ในเครือของโอสถสภาเช่นกันนะครับแล้วก็แบรนด์เปปทีนครับก็มีการเขาเรียกว่าออก product ใหม่เนาะนะครับเป็น3สีด้วยกันมีสีกลมนะครับสีแดงแล้วก็สีเขียวครับแต่ละสีก็จะมีเขาเรียกว่าข้อเด่นแตกต่างกันไป นะฮะเรามาดูตรงนี้ครับในรายละเอียดเนี่ยต้องบอกว่า ภาพรวมเนี่ยโตขึ้น 5.7% นะรายได้ของในกลุ่มนี้ Functional Drink นะครับในประเทศเนี่ยโต 4.6% นะครับแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเติบโต 10.9% เลยไม่ว่าจะเป็นจากกลุ่มกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามก็คือ CLMV นั่นแหละแล้วก็ตะวันออกกลางนะแต่ยุโรปเนี่ยจะซบเซานิดหนึ่งตามภาวะเศรษฐกิจนะครับสินค้าหลักอย่าง M150 เนาะเป็นแบรนด์หลักของเขาเลยนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีเนาะอย่างแบรนด์ M150 ก็มีการนะครับ พี่ตูนเนาะเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับกระชายดำนะครับแล้วก็ยังมี Market Share เป็นอันดับหนึ่งที่ 38.3% นะครับ ขณะที่ซีวิตครับขออภัยครับขณะที่ซีวิตเป็นแบรนด์เขาเรียกว่าในฝั่ง Functional Drink นะครับซึ่งมีส่วนแบ่งการตลาดเนี่ย 31.3% นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือโอสถสภาให้เหตุผลว่าคือเป็นเพราะช่วงโควิดเนี่ยเกิดการเขาเรียกว่าหันมาสนใจเกิดกระแสตรงนี้ในการที่จะดูแลตัวเองนะครับก็เลยทำให้ยอดขายของซีวิตตรงเนี้ยเติบโตขึ้นด้วยแล้วก็โอสถสภาเนี่ยยังผลักดันนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มสลิมมานะที่ตรงเนี้ยก็คือจะมีการผสมพวก L-Carnitine วิตามิน B ก็ช่วยในเรื่องของอะไรครับควบคุมน้ำหนักเนาะตรงนี้ก็มาขายผ่านทางอีคอมเมิร์ซนะแล้วก็เปปทีนโกครับนะครับซึ่งก็ผลักดันออกมาอีกเหมือนกันนะเป็น product ของเขาและนอกจากนี้ครับทางโอสถสภาเองเนี่ยนะครับจะมีการเขาเรียกว่าปรับปรุงลายการผลิตขยายลายออกมานะครับทำให้ cap หรือกำลังการผลิตเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 10-15% เนาะในไตรมาสที่2ไม่ 2H โอเค ไม่ใช่ไตรมาสที่ 2 ในครึ่งปีหลัง two half นะครับครึ่งปีหลังของปี 2020 เนี้ยแหละนะครับเรามาดูฝั่งอุปโภคบริโภคบ้างนะของใช้ส่วนบุคคลนะครับมีการออกเรียก product ใหม่นะอย่างเนี้ยทเวลพัทนะออกกลิ่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น body sherbet นะครับกลิ่นซากุระก็ตามกลิ่น sweet peach นะครับ โอเล่นะโอเล่ก็อยู่ในแบรนด์โอสถสภาเหมือนกันนะครับก็มีการออกรสชาติใหม่กลิ่นใหม่นะครับแล้วก็ที่พลิกเลยก็คืออะไรครับ เจลแอลกอฮอล์เนาะเจลแอลกอฮอล์โอเล่นะครับแล้วก็มีแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบตลับอะนะครับผมก็เคยเห็นอยู่ใน 7-Eleven นะฮะ ต้องบอกว่าของใช้ส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ มีรายได้เนี่ยนะครับลดลง 4.8% นะครับต่างประเทศเนี่ยอ่อนตัวลงนะเพราะว่าอะไรครับเขาบอกว่าสถานการณ์ panic เนาะจากการเกิดวิกฤตโควิด -19 เนาะแต่ว่าก็มีการที่เรียกว่าปรับปรุง ตรงนี้ได้เร็วนะทางโอสถสภาเนี่ยก็บอกว่าอย่างตัวโอเล่ตรงนี้นะครับก็เอามาออกเป็นแอลกอฮอล์ซะเลยนะครับซึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีนะจากทางโอสถสภา นะครับที่เรามาดูตรงนี้ครับว่าโอสถสภาเนี่ยมีแผนงานอย่างไรในการที่จะเอาตัวรอดเนาะใน short term ตรงนี้นะครับเพื่อนำไปสู่ long term นะครับอันดับแรกเลยนะครับเลข1นะครับ safety employee and family เนาะนะครับก็คือการ protect นะครับการให้ความสำคัญกับ ความปลอดภัยนะไม่ว่าจะเป็นของพนักงานนะแล้วก็ครอบครัวของพนักงาน 2 ครับ winning in the crisis นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ขั้นตอนต่างๆเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับแล้วก็ contribute our society นะครับเรามาดูตรงนี้ครับ winning in crisis เนี่ยนะครับตรงนี้ที่โอสถสภาเน้นนะครับ มีปัจจัยแรกก็คือ drive select growth นะครับก็คือเลือก พวก product หรือแบรนด์ฮีโร่ของเขานั่นแหละนะครับเลือกขึ้นมาแล้วก็เน้นทำการตลาดทางด้านแบรนด์เหล่านี้ให้มากขึ้นไปอีกนะฮะ ในขณะที่การเขาเรียกว่าเพิ่ม กำไรหรือ protect กำไรโดยเฉพาะไตรมาสที่ 2 ที่เกิด panic นะครับมีการล็อกดาวน์กันอย่างจริงจังเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของ Fit Fast Firm เข้ามาช่วยนะครับซึ่ง Fit Fast Firm เนี่ยก็มีการลดต้นทุนไปได้มากกว่าปีก่อนอีกนะครับแล้วก็เรื่องของ supply chain ตรงเนี้ยทางโอสถสภาเล่าว่าได้เห็นสถานการณ์เนี่ยมาตั้งแต่ในช่วงของ ช่วงเดือนมกราแล้วนะครับก็มีการเรียกว่าไปบริหารจัดการต้นทุนวัตถุดิบต่างๆนะครับการนำเข้า supply chain อะไรอย่างเงี้ยของเขาต่างๆนานารวมถึงก็เรียกว่าขั้นตอนในการผลิตด้วยโอสถสภาก็ขยับตัวค่อนข้างเร็วนะผมฟังจากที่เขาเล่าเนี่ยเขาขยับตัวค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็เรื่องที่3ครับ Cash is King เนาะนะโอสถสภาก็เรียกว่าตั้งแต่ raise fund เข้าตลาดมานะก็ยังคงมีเงินสดที่เหลืออยู่พอสมควรแล้วด้วยความที่เป็นหุ้นใหญ่นะก็ยังมีเขาเรียกว่า room ในการที่สามารถก่อหนี้นะแล้วก็บริษัทเนี้ยนอกจากกำไรที่เราเห็นแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามี cash flow เข้ามาอย่างสม่ำเสมอถูกไหมครับคือกำไรที่ทำได้เนี่ยสามารถที่จะดูได้ว่าเป็นเงินสดเข้ามาด้วยนะครับไม่ได้เป็นกำไรที่ เป็นกำไรลมหรือกำไรที่บันทึกลงมาเปล่าๆเฉยๆนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ Winning Crisis นะครับของโอสถสภานะครับเรามาดูเป็นภาษาไทยบ้างนะครับอธิบายแบบนี้ครับโอสถสภาเนี่ยมีการจัดตั้งทีม Crisis Management นะตั้งแต่เดือนมกราคมปี 63 เลยนะครับ ซึ่งอย่างผลกระทบต่อ supply chain ตรงเนี้ยนะครับโอสถสภาเนี่ยมีการจัดหาวัตถุดิบทดแทนนะแหล่งตรงนี้นะครับมีแผนสำรองนะครับสำหรับรายการผลิตที่สำคัญ แล้วก็ติดตามสถานการณ์ทางการเงินนะครับห่วงโซ่อุปทานทั้งระบบของเขานั่นเองนะครับในขณะที่ เวลาเกิด crisis ตรงเนี้ยนะครับตรงโควิด -19 เนี่ยนะครับโอสถสภาได้มีการจัดแคมเปญนะส่งทัพ M150 เนาะไปทำ Big Cleaning ร่วมกับ ทหารบกนะครับจิตอาสาและก็เจ้าหน้าที่กทมนะครับในการที่จะลุยฆ่าเชื้อในพื้นที่สาธารณะต่างๆนะครับในกรุงเทพในขณะที่มีแคมเปญครับแต้ม M สู้โควิด -19 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการบริจาคตรงนี้เข้ามานะครับก็จะเป็นการบริจาคร่วมกันของทางโอสถสภากับ ลูกค้าของเขานะฮะแล้วก็ตรงนี้มีการเรียกว่าสมทบทุนเนี่ยโรงพยาบาลในภูมิภาค4แห่งก็คือโรงพยาบาลนครพิงค์ที่เชียงใหม่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับโรงพยาบาลชลบุรีแล้วก็โรงพยาบาลยะลา นะครับอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะนะครับที่บอกว่า contribute to our society ของโอสถสภาคือผมดูแล้วผมแบบ นะครับโอสถสภา ก็ยังคงก็เรียกว่า อธิบายยังไงดีคือดูแล้วแบบ ในขณะที่หลายๆบริษัทอาจจะวุ่นวายอยู่การ protect ใช่ไหมโอสถสภาเนี่ย protect ด้วยแล้วก็เรียกว่าอะไรนะ ยังคงทำกิจกรรมส่งเสริม branding อย่างเงี้ย คือยังมีเวลาไปทำแบบนั้นอยู่นะครับดูแล้วก็อันนี้คิดส่วนตัวนะคิดส่วนตัวดูแล้วแบบนะครับไม่ธรรมดาจริงองค์กรนี้ นะครับโอเคนี่ก็เป็นเรื่องราวโอสถสภานะครับก่อนจากกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า โอสถสภาเดี๋ยว Q2 เนี่ยแน่นอนก็จะมีผลกระทบของการล็อกดาวน์เนาะแต่ว่าเราเห็นแล้ว Q1 เนี่ยเขาก็เป็นบริษัทที่ไม่ธรรมดาเลยนะกำไรยังคงเติบโตอยู่นะก่อนจากกันครับตอนนี้สำหรับท่านที่ follow นะครับ follow subscribe นะครับ YouTube Channel ของเราตอนนี้ด้านซ้ายมือในรูปตรงนี้เป็นวิดีโอ3ตอนครับซึ่ง เฉพาะคนที่ subscribe แล้วก็มีลิงก์วิดีโอคือฟังก์ชันของ YouTube เนี่ย เยี่ยมมากๆเลยสามารถที่จะเลือกได้ว่าวิดีโอบางตอนเนี่ยต้องเฉพาะคนที่มีลิงก์เท่านั้นนะได้รับลิงก์ก็คือได้รับคำเชิญเท่านั้นถึงจะสามารถดูวิดีโอบางตอนได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างรูปทางด้านขวาครับนะครับก็มีผู้ที่กด follow กด subscribe ให้กับ YouTube Channel เรานะครับแล้วก็ส่งภาพของการ subscribe แล้วเนี่ยนะครับเข้ามานะครับเนี่ยทางนี้แอดมินเขาก็ตอบให้เขาก็ส่งวิดีโอ3ตอนเนี่ยมีลิงก์ตรงนี้ให้ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์นิดนึง นะครับเนี่ย ก็ส่งให้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้เลยเห็นไหมครับว่าจะมีสัญลักษณ์บางอย่างที่เป็นตัวบอกว่าเฉพาะคนที่มีลิงก์เท่านั้นถึงจะเข้าไปดูได้นะครับซึ่งขั้นตอนการรับวิดีโอลับตรงนี้นะครับจะเป็น Special Video for Subscriber เท่านั้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปดูได้เลยตอนนี้ผมปักหมุดไว้ในเพจเรียบร้อยแล้วนะเป็นวิดีโอเข้าใจง่ายผมสอนเลยว่า ต้องทำอะไรบ้างนะครับแค่ไปกดติดตามแล้วก็ส่งกลับเข้ามาในไลน์ของเราแล้วจากนั้นก็รอนะครับการ ส่งลิงก์นะการตอบกลับของทีมงานเดี๋ยวทีมงานจะส่งลิงก์ให้เข้าไปดูได้เลย ซึ่งอันนี้เป็น special วิดีโอจริงๆ คือเฉพาะคนที่มีลิงก์ถึงจะดูวิดีโอนี้ได้นะฮะและนี่ก็คงเป็นช่องทางการติดต่อนะครับสามารถที่จะพูดคุยกับผมได้นะทางไลน์นี่แหละ @stockto.com นะแล้วก็เป็นช่องทางทาง Facebook แล้วก็ YouTube นั่นเองนะครับโอเค วันนี้ผมโอ๊คขออนุญาตลาไปก่อนครับ แล้วก็พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่ม สัปดาห์หน้าจะไลฟ์สรุปงบของบริษัทใดโปรดติดตามกันตอนต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ